ส่องภาพล่าสุดเติ้ลธนพลหลังหายหน้าหายตาไปนาน หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับเติ้ลธนพล นิ่มไทยสุข อดีตนักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แม้ว่าจะหายไปจากวงการ แต่ความหล่อนั้นไม่เคยเปลี่ยน ถึงแม้อายุจะเข้าเลขสามแล้ว แต่เติ้ลธนพลก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ล่าสุดเติ้ลได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แม้ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไปจากเดิม แต่ความหล่อและความเข้มก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ